ธรรมะสวัสดีค่ะสำหรับวันที่สองของงานมหกรรมลานโพตอนวัดลอยฟ้าที่ชั้นห้าสยามพารากอนแห่งนี้นะคะวันนี้ค่ะแป้งร่ำและรายการ Share Smiles ก็ยังคงปักหลักตามหารอยยิ้มกันอยู่ที่นี่นะคะพร้อมกับความรู้สึกดีๆที่น่ารักน่ารักจากลูกๆถึงคุณแม่นั่นเองค่ะพร้อมแล้วเราจะนั่งกันอยู่ทำไมล่ะคะไปกันเลยดีกว่า
มาทำแบบนี้ไม่โอเค เมื่อโลเลอยากจะเทฉันไป มาเซไปจากโน้นฉันนี้ที่ได้ไง ที่ฉันไม่พูดไม่บอกก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะโอเค ดูอย่างนี้ทำฉันได้โซเซ ที่เธอทำอย่างนั้นแต่ฉันทำว่ายังไง ไม่ไหวพอจะหน้านี้แต่เธอยังรักกัน
ก็บอกรักแม่ค่ะ
อยู่กับแม่ค่ะ กอดแม่
แล้วก็ขอบคุณที่แม่ให้กำเนิดมา
ก็คงบอกรักคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณแม่มากค่ะที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้หนูทำให้แม่สบายใจมากที่สุดอะค่ะ
ขอโทษแม่ทุกอย่างที่เคยทำไม่ดีกับแม่ค่ะ ก็จะอยู่กับแม่จนถึงวินาทีสุดท้ายอะค่ะ
ถ้าชาติหน้ามีจริงอะค่ะ ก็อยากจะเกิดเป็นลูกของแม่อีกทีนึงค่ะ
ดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่นะคะ
ก็อยากจะเอาดอกมะลิไปกราบคุณแม่ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่ได้กราบอะค่ะ
เป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในโลก
ก็อยากจะบอกว่ารักแม่มากๆ แล้วก็อยากจะขอโทษถ้าเกิดทำให้แม่เสียใจอะไรอย่างนี้
อยากจะ ขอให้แม่มีความสุขและอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป
ขอบคุณมากๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ถ้าชาติหน้ามีจริงก็คงได้เป็นแม่ลูกกันอีกทุกๆวันเราสามารถทำทุกวันให้ดีที่สุดเพื่อคุณแม่แล้วก็เพื่อทุกๆคนได้ครับ รักแม่มากอาจจะไม่เคยไม่ไม่ค่อยได้พูด แต่ว่าเชื่อว่าการกระทำเสียงดังกว่าคำพูด
โอ้โห ช่างซาบซึ้งจริงๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ทำอะไรเพื่อคุณแม่ค่ะ เริ่มต้นวันนี้ก็ยังไม่สายนะคะ แล้ววันนี้แป้งร่ำและรายการ Share Smiles ขอไปเดินชมงานก่อนค่ะ ธรรมะ สวัสดีค่ะ
แชร์สมาย
แชร์สมาย
แชร์